จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆทำเลดีๆนะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางเส้น หนึ่งศูนย์สองห้า นะครับห่างจากถนนมิตรภาพมาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับแปลงที่ดินมีอยู่สองแปลงอยู่ติดกันเลยนะครับอ่าเป็นแปลงที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่แปลงที่หนึ่งอยู่ที่ห้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับแปลงที่หนึ่งเสนอขายยกแปลงในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทและแปลงที่สองก็อยู่ติดด้านท้ายของแปลงที่หนึ่งนะครับเสนอขายยกแปลงในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับอยู่ในพื้นที่ของบ้านสะจันตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาด้านหน้าแปลงที่ดินมีไฟฟ้ามีประปาและก็เพื่อนบ้านอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นขุดลอกโคกหนองนาหรือทำเป็นไร่นาสวนผสมหรือบ้านพักอาศัยหรือเปิดกิจการต่างๆได้เลยนะครับตรงนี้สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินทั้งสองแปลงนี้นะครับก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอเต็มๆของเราได้ทางช่องทาง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยนะครับ